ฮะไมเคิล
ไมเคิลจริง ๆ ผม
เรียกชื่อไม่ได้ครับ ถ้าเรียกชื่อไมเคิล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 ไม่ได้ให้ลองเรียกดูครับ
เรียกไมเคิลได้ ไม่ได้เลย
ไม่พี่ลำพร
หำห
เฮ้ย
ถามไมเคิลนิดนึง
อย่างนี้
รู้จักใบเตยไหม
รู้จักไหมครับ
อยู่ที่อเมริกา
ำอ๋อเย่ไมเตอร์เย่เย่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้า
โอ้ย
ไข่บ้องกำ
ชอบชอบชอบชื่อ ชอบชื่อเออ
เออ
นี่ขออภัยครับท่านผู้ชมไมเคิล
ครับ
What
you you รู้จักหำเหรอครับโทษที
I รู้จัก
หำคืออะไร
หำคือพืชชนิดหนึ่ง
อ๋อมันคือพืชชนิดหนึ่ง
เป็นเพื่อนล้ม
yeah
พืชยืนต้น
ลูก
พืชล้มลูก
ฮะ
yeah
มันมีใบไหมหอม
มีไม่ใบมีแต่ลูก
เฮ้ย ลูกกลมๆฮะมันมีรากไหม
ลูกยันยาน มี
รากแก้ว
ลากฝอย
พวกคุณสองพ่อลูกไปเล่นหน้าสตูเลย
เอ๊ะ
เขาก็เพิ่งไล่มา
เขาเพิ่งไล่มา
อ๋อ เอาหน้าสตูไล่มามึงไม่ต้องเล่นที่ไหนแล้ว
ครับยังไง ยังไงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ สองพ่อลูกนี้ขอฝากไว้ด้วยนะ
โอ้เนี่ย เอาละครับ ส่งภาคตะวันออกกลับไปพักที่มุมแดง